รายละเอียดของผลงานนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความน่าสนใจให้กับตัวแอปพลิเคชัน ทางทีมผู้พัฒนาจึงได้นำแอนิเมชันใส่ลงไว้ในหน้าแรกของตัวแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานสามารถเข้าสู่หน้าหลักได้ด้วยการกด touch screen ลงไปบนหน้าจอ
อยู่วะ
จากสถิติการสืบค้นด้วยคำสำคัญนะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยว ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึงปัจจุบันนะครับ พบว่าสถานกลุ่มสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสนใจในลำดับต้นๆ ประกอบไปด้วยสถานที่รับประทานอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พัก และก็สถานที่ซื้อสินค้าของฝากนะครับทำให้ผู้พัฒนาได้นำเอาหัวข้อหลักๆ เหล่านั้นใส่ไว้ในหน้าหลักของตัวแอปพลิเคชัน เพื่อที่ผู้ใช้งานจะได้เข้าถึงหัวข้อต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นผู้ใช้งานยังสามารถค้นหาสถานที่รอบๆตัวผู้ใช้งานได้จากปุ่ม My Location กรณีที่ผู้ใช้งานกดเข้ามาในส่วนส่วนของสถานที่พัก แอปพลิเคชันจะแสดงรายการสถานที่พักที่มีอยู่ในฐานข้อมูล พร้อมกับปุ่มเส้นทางลัดซึ่งประกอบไปด้วยปุ่มแสดงความคิดเห็น ปุ่มขอเส้นทาง ปุ่มโทรติดต่อ แล้วก็ปุ่มฉุกเฉินกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจากการท่องเที่ยว กรณีที่ผู้ใช้งานต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของสถานที่เหล่านั้น ผู้ใช้งานสามารถทำได้ด้วยการกดลงไปบนรายการ แอปพลิเคชันจะแสดงข้อมูลของสถานที่เหล่านั้น ซึ่งประกอบไปด้วย ประเภทของห้องพัก สไตล์การตกแต่ง อุปกรณ์อำนวยความสะดวก กิจกรรมที่สามารถทำได้ในระหว่างสถานที่ในละแวกสถานที่พัก รวมไปถึงภาพขอภาพรวมของสถานที่พัก เพื่อเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจเข้าใช้บริการ
และรายละเอียดอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้ารายละเอียดของร้านอาหาร เมื่อผู้ใช้กดเข้ามาแล้วจะเห็นชื่อและที่อยู่ของร้านอาหารนั้นๆ จุดเด่นของหน้านี้นะครับ ผู้ใช้จะสามารถเลือกได้ว่าเอ่ออาหารที่ทางร้านเอ่อพูดไม่ได้
โลกโลก
เอาแล้วไง
เงิบแล้วเงิบ
ตื่นเต้นอาจารย์
เงิบเงิบ
เฮ้ยไม่ต้องซีเรียสไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะต่อต่อต่อ
นี่แค่คนนี่คนกันเองเท่านั้นเดี๋ยวกูซับให้
เออ
ต่อต่อ
นี่แค่คนกันเองนะเนี่ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นให้ถ้าเถอะไม่ให้
และหน้ารายละเอียดอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้ารายละเอียดของร้านอาหาร เมื่อผู้ใช้กดเข้ามาครับ จะเห็นชื่อและที่อยู่ของร้านอาหารนั้นๆที่ผู้ใช้ได้เลือกเข้ามานะครับ จุดเด่นของหน้านี้นะครับ จะเป็นจะมีการแสดงรายการอาหารที่นิยมและเครื่องดื่มที่นิยมของทางร้าน ซึ่ง
ซึ่งอะไรอ่ะ
อาจารย์ขออีกรอบนะฮะ
ได้ได้เอ้ยไม่เป็นไรเอากี่รอบก็ได้คือคืออันเนี้ยเราจะถือเราถือโพยด้วยก็ได้นะเออถ้ากลัวลืมอ่ะก็พอลืมปุ๊บก็ดูนิดนึงหรือจดไว้ในมือก็ได้
กด กดไม่ตรงเลย
เออ
ต้องไปสักแล้ว
อืม
เอาพนักงานกด
ขีดใต้
เปลี่ยน
อ่าอ่า
เดี๋ยวดูเองไม่ต้องมาเลย ปล่อยขี้ด่าคนอื่น
และหน้ารายละเอียดอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้ารายละเอียดของร้านอาหาร ผู้ใช้จะเห็นชื่อและที่อยู่ของร้านอาหาร จุดเด่นของหน้านี้นะครับ จะแสดงรายการอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมของทางร้าน เพื่อให้ผู้ใช้เกิดความสนใจและเกิดความต้องการที่อยากรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้น อีกทั้งผู้ใช้ยังสามารถดูรูปภาพ บรรยากาศและมุมมองต่างๆ ภายในร้านได้อีกด้วย
อืม
ในกรณีที่ผู้ใช้กดปุ่มร้องขอเส้นทางนะครับแอปพลิเคชันจะทำการแสดงแผนที่พร้อมกับเส้นทางที่สั้นที่สุดจากจุดที่ผู้ใช้อยู่ ไปยังจุดปลายทางที่ผู้ใช้ร้องขอ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ผู้ใช้สามารถเลือกแสดงได้ สอง โหมดครับ คือแบบ Street View Mode และแบบ Satellite Mode จากเทคนิคตรงนี้นะครับ จะทำให้ผู้ใช้เกิดความมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการหลงทางและจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากการใช้บริการรถแท็กซี่ เนื่องจากบริการรถแท็กซี่ในปัจจุบันนั้นจะมีการเอารัดเอาเปรียบของผู้ใช้บริการจำนวนมาก
อ่ะต่อ
กับผู้ใช้บริการ
ค่ะสำหรับข้อดีหรือว่าลักษณะเด่นของแอปพลิเคชันนะคะ คือแอปพลิเคชันของเราอะค่ะใช้งานง่าย สามารถเข้าถึงข้อมูลเพียงแค่ไม่กี่ครั้งค่ะ แล้วก็แอปพลิเคชันของเรานะคะ สามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของนักท่องเที่ยวได้อย่างหลากหลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการไปเที่ยวยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เราไม่เคยไปมาก่อน เราจะสามารถค้นหาสถานที่เที่ยวที่กินที่พักได้ค่ะ ภายในรัศมีที่ที่ผู้ใช้งานใช้อยู่ ถ้ามองในถ้ามองในข้อดีถ้ามองในด้านของนักท่องเที่ยวเองนะคะตัวนักท่องเที่ยวเองเนี่ยจะมีจะเกิดความสะดวกสบายความรวดเร็วในการเดินทาง แต่ถ้ามองในข้อดีในแง่ของด้านธุรกิจนะคะ ก็ของจะเป็นการส่งเสริมแล้วก็เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ต่อไปจะเป็นแนวคิดในการทำการตลาดนะคะ เราจะใช้กลยุทธ์เพื่อตลาดเป้าหมายค่ะ จากที่เรามีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายหลักของเราคือ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่วนกลุ่มเป้าหมายรองคือผู้บุคคลผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ที่ต้องการไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเราจะประชาสัมพันธ์เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถเข้าถึงหรือว่ารู้จักแอปพลิเคชันของเรานะคะ โดยมีรูปแบบคือ หนึ่ง อาจจะติดตั้งไว้กับโทรศัพท์มือถือรุ่นที่สามารถรองรับการใช้งานได้ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าให้กับตัวอุปกรณ์เอง แล้วก็สองนะคะ อาจจะเปิดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางเป็นเวอร์ชันทดลองค่ะ ผ่านทาง Android Market แล้วก็สาม อาจจะสร้างเว็บไซต์ส่วนกลางของแอปพลิเคชันค่ะ พื่อ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้เจ้าของธุรกิจเนี่ย เพื่อให้เพื่อให้ผู้ประกอบการที่ต้องการประชาสัมพันธ์ธุรกิจของตนเองอะค่ะ มากรอกมากรอกข้อมูลลงทะเบียนกรอกรายละเอียดของร้านค้า ซึ่งในส่วนนี้ จะเป็นการประชาสัมพันธ์ ธุรกิจของเจ้าของของของผู้ประกอบการไปในตัวค่ะ และถ้ามองในแง่ของผู้ใช้งาน จะทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ที่ได้รับจากแอปพลิเคชันของเราอ่ะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มาจากสถานที่จริง
อืม
จากการสร้างเว็บไซต์ส่วนกลางตรงนี้ จะเป็นการประชาสัมพันธ์ในด้านของเจ้าของธุรกิจ และส่วนในการประชาสัมพันธ์ในในด้านของผู้ใช้งานอ่ะเราจะประชาสัมพันธ์ผ่านทาง สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
สำหรับการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะ จะทำผ่านทาง Facebook เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ซึ่งแอปพลิเคชันของเรานะในแอปพลิเคชันของเรานั้น ผู้ใช้งานสามารถแสดงความคิดเห็นโพสต์ลงไปยังกระดานข้อความบน Facebook ของผู้ใช้งานได้ ซึ่งทำให้กลุ่มเพื่อนของผู้ใช้งาน เห็นโพสต์ข้อความของผู้ใช้งานว่ามาจากแอปพลิเคชันของเรานะคะ ซึ่ง ผู้ที่เห็น เพื่อนกลุ่มเพื่อนของผู้ใช้งานหากมีความสนใจสามารถคลิกเข้าไปที่
อ่ะต่อไม่ไร
ที่แอปแอปพลิเคชัน แล้วจะพบกับหน้าแฟนเพจของแอปพลิเคชัน ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลวิธีการใช้งาน และช่องทางการ ดาวน์โหลด และสามารถ และสามารถแสดงความคิดเห็นหรือติชมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันได้ และสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือวิธีการใช้งานจากผู้ใช้ด้วยผู้ใช้โปรแกรมด้วยกันบน แฟนเพจ Facebook ของแอปพลิเคชันได้ค่ะ
อืม
ครับ เอ่อหากท่านคณะกรรมการทุกท่าน
อ่ะต่อต่ออ่ะ
ท่านคณะกรรมการทุกท่านให้โอกาสกับทีมพัฒนาแอปพลิเคชัน Thailand Travel Advisor ทีมพัฒนาได้มีแนวทางในการพัฒนาต่อยอดของแอปพลิเคชันตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้แอปพลิเคชันของ ทีมพัฒนาได้ทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งตอบสนองกับผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็น ซึ่งกลุ่ม กลุ่มลูกใช้เอ่อกลุ่มลูกค้าผู้อื่นเนี่ยที่ไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษได้คล่อง เราก็จะทำเวอร์ชันเอ่อเวอร์ชันต่อมาเป็น เวอร์ชันหลาย ๆ ภาษา ซึ่งสามารถรองรับต่อความต้องการของลูกค้าได้ ทั้งนี้ ในหน้าของ Map Map View นี้เราก็จะเพิ่มในส่วนของแสดงเส้นทางของการจราจรนี้ว่ามีความหนาแน่นมากน้อยเพียงใด
อืม
เพื่อให้ให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ เลือกเส้นทางได้ว่าจะไปเส้นทางไหนดี ทั้งนี้ ทีมพัฒนาได้ เอา Geo Marketing เข้ามาช่วยเป็นฟังก์ชันเสริม ซึ่งเอา เอ พี ไอ ของ Facebook Page เข้ามาใส่ เพื่อให้ผู้ใช้งานเวลาไปตามสถานที่แบบว่าไป ร้านอาหาร เราก็สามารถโพสต์ข้อความมาได้ แล้วก็จะแสดงตำแหน่งที่อยู่ของผู้ใช้งานนั้นๆ เพื่อให้ เพื่อนที่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์เนี้ยได้เห็นว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน แล้วก็จะทำให้เพื่อนที่เห็นข้อความเนี้ยสามารถเข้ามาคลิกดูได้ว่าเราทำอะไรแล้วเป็นยังไงบ้าง และเป็นการ เอ่อ บอกต่อไปในตัวด้วยเป็น Viral Marketing ไปในตัวด้วยครับ
เป็นอะไรนะ เป็นอะไร marketing นะ
เป็น Viral Marketing เป็นการเป็นการตลาดบอกต่อครับอาจารย์
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไวรัล
ไวรัล
Viral
ไวรัล
อืม เขาเรียก viral marketing
ครับ ในตัวด้วย
โอเค เอ่อ